หนุ่มพนง.ประจำศูนย์ไอทีโรงงานดังจบชีวิตคาโต๊ะทำงานพบปืนตกแม่บ้านเปิดประตูเจอศพ เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจโทหญิงธัญชนกรัตน์จันทองรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองฉะเชิงเทรารับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตภายในห้องทำงานของศูนย์เทคโนโลยี โรงงานแห่งหนึ่งตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมพอถอแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพุทธโสธร และเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราที่เกิดเหตุบริเวณชั้นสองของตัวอาคารด้านหลังโรงงานพบร่างผู้เสียชีวิตชื่อนายสุนทรขอสงวนนามสกุลอายุ สี่สิบสาม ปีสภาพศพนั่งอยู่บนเก้าอี้ลักษณะคอพับ เลือดไหลนองเต็มพื้นห้องบริเวณตักของผู้เสียชีวิตพบอาวุธปืนโคแมกกาซีน ศูนย์จุดสี่ห้า ตรวจสอบพบร่องรอยกระสุนยิงเข้าที่ขมับด้านซ้ายทะลุขวากระสุนปืนไปตกอยู่ข้างห้อง ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พอถอได้เก็บคราบเขม่าวดินปืนพร้อมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในห้องพบว่าผู้ตายก่อเหตุสลดเองและขณะเกิดเหตุมีผู้ตายอยู่ในห้องเพียงคนเดียว ด้านญาติของผู้ตายเมื่อเดินทางมาถึงก็อยู่ในอาการตกใจพร้อมเปิดเผยว่าผู้ตายไม่มีปัญหาทะเลาะกับใครและไม่เคยเล่าอะไรให้ที่บ้านฟังแต่ช่วงหลังๆ เห็นเก็บตัวเงียบซึ่งเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนผู้ตายก็พูดเหมือนเป็นลางให้พวกตนเองดูแลลูกๆของผู้ตายด้วยเนื่องจากต้องออกมาทำงาน ด้านนางสาวนิตยาขอสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบ ปีแม่บ้านของโรงงานกล่าวว่าสัปดาห์นี้ผู้ตายทำงานเข้ากะดึกคือเข้าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเลิก เจ็ดนาฬิกา โดยมีหน้าที่ดูความเรียบร้อยควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านหน้าจอระบบเครื่องจักรกลในโรงงานซึ่งเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาตนก็ขึ้นมาทำความสะอาดก็ไม่พบความผิดปกติอะไร จนเช้านี้ตนขึ้นไปเพื่อทำความสะอาดห้องก็พบความผิดปกติคือห้องที่ผู้ตายทำงานปิดไฟมืดสนิทซึ่งปกติแล้วห้องนี้ไม่เคยปิดไฟเพราะมีพนักงานเข้ากะทำงานตลอด นางสาวนิตยากล่าวอีกว่าตนจึงเดินเข้าไปเปิดไฟพอไฟสว่างถึงกับช็อกเมื่อภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือร่างของผู้เสียชีวิตที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เลือดไหลนองเต็มห้องทำงาน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งร่างของผู้เสียชีวิตไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรเพื่อดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสาเหตุเชื่อมโยงต่างๆให้สิ้นสงสัยก่อนจะมอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป